สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เป็นประเด็นข้อสงสัยที่คุณผู้ชมทั้งท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และในส่วนของท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ประเด็นสงสัยก็คือว่าวันนี้เนี่ยถ้าท่านสมาชิก นะครับ ต้องการที่จะ ออกหนังสือรับรองนะครับ รับรองในเรื่องของเงินเดือน รับรองตำแหน่ง เพื่อเอาไปปฏิบัติภารกิจต่างๆนะครับ เช่นนำไปใช้ประกอบการกู้เงิน หรือนำไปใช้ประกอบการประกันตัวผู้ต้องหาเป็นต้นเนี่ยนะครับ ใคร ที่จะเป็นผู้ออกหนังสือรับรองให้ท่านสธหรือสมาชิกสภาเทศบาล หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ การออกหนังสือรับรองต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นอำนาจของผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คำว่าผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คือท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ที่จะเป็นผู้ออกหนังสือรับรองว่า ท่านสธ สมาชิกสภาเทศบาล ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะครับ แล้วก็ได้รับค่าตอบแทนในอัตราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะออกหนังสือรับรองก็คือผู้บริหารของอบต.หรือเทศบาลนั้นๆนั่นเองนะครับ